สนับสนุนโดย Gigabyte ASUS และ Deva Natural สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn ผมบาสครับ วันนี้ครับผมมีการ์ดจอมา 1 ตัวครับ เป็นการ์ดจอจากทางค่าย Zotac นะครับ ชื่อรุ่นของมันคือ Zotac GTX 1070 Amp Extreme Edition แน่นอนครับ Amp Extreme Edition ต่อท้ายเลขตัวไหน ตัวนั้นเป็นตัวท็อปทันทีนะครับ และตัวท็อปตัวนี้ครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ส่วนประสิทธิภาพ ฟีเจอร์ เทคโนโลยีหน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ GTX 1070 Amp Extreme Edition ตัวนี้ครับ ตัวกล่องนะครับเขาก็ยังคงมาในสไตล์เขาอยู่ ก็เป็นโทนสีดำตัดเหลือง มีคำว่า Zotac ใหญ่ๆนะครับ บริเวณทั่วกล่องเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีแฝงต่างๆ มากมาย ซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ bundle ด้วย อุปกรณ์ bundle ก็จะมีแผ่น DVD Driver 1 แผ่นนะครับ แผ่น Quick Installation Guide 1 แผ่น แล้วก็ตัวแปลงนะครับปลั๊กไฟเลี้ยงจาก 6 pin 2 หัวไปเป็น 8 pin 1 หัวอีก 2 เส้น ทีนี้ครับมาในส่วนของตัวการ์ดกันบ้างนะครับ ถ้าใครจำได้ตัว GeForce GTX 1080 Amp Extreme Edition เนี่ยก็จะมาในขนาดแบบเนี้ยใหญ่ๆมาคือมาเนี่ยฮะความยาว 31 เซนครึ่ง ส่วนความสูงเนี่ย 13 เซน พื้นที่ครับเผื่อไว้เขา 3 สล็อตเลยนะครับ จะได้ระบายความร้อนดีๆหน่อย ส่วนดีไซน์ครับ ด้วยวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นคาร์บอน เพราะนั้นดีไซน์มันจะออกมาในลักษณะแบบ ดุดันแกร่งแล้วก็ดูแฝงด้วยความหรูนะครับ ด้านหลังเนี่ยมีอลูมิเนียม backplate นะครับช่วยในการรับน้ำหนักแล้วก็ระบายความร้อนนะครับมีลวดลายมีการเจาะเพื่อระบายความร้อนอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ครับเทคโนโลยีในการระบายความร้อนของเขาเนี่ยน่าสนใจมาก ตัวแรกเลยครับก็คือ Ice Storm นะครับเขาจะมี heat pipe เนี่ยทั้งหมด 6 เส้นนะครับระบายความร้อนผ่านหน้า GPU มาที่ฟินระบายความร้อนนะครับและตัวฟินระบายความร้อนเนี่ยก็มีพัดลมขนาด 90 มิลลิเมตรอีก 3 ตัวเป่าอัดลงไปนะครับตัวพัดลมเนี่ยมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Eco Fan นะครับใบเนี่ยมันจะซ้อนกันเป็น 2 ชั้น มันทำให้อัดลมได้ดีขึ้นนะครับและตัวพัดลมเนี่ยเมื่อไม่มีการโหลดหรือว่าโหลดไม่ถึงที่เขากำหนดนะครับพัดลมมันจะไม่หมุน ส่วนความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการ์ดตัวนี้ครับก็คือเขาสามารถปรับแต่งสีไฟได้นะครับเขาเรียกว่า Spectra นะครับแล้วก็การปรับแต่งสีไฟเนี่ยเขาปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชันของเขานะครับชื่อว่า Firestorm Application นะครับก็ปรับแต่งสีไฟเป็น RGB นะครับปรับให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองได้เลย การ์ดตัวนี้ครับใช้ปลั๊กไฟเลี้ยง 8 pin 2 หัวนะครับ interface ในการเชื่อมต่อแบบ SLI ก็มีมาให้ด้วย ทีนี้ครับพอร์ตเชื่อมต่อในการแสดงผลก็จะมี DVI-D 1 พอร์ตนะครับแล้วก็มี Display Port 3 พอร์ต ส่วน HDMI ก็มีมาให้เผื่อใครจะต่อเครื่องเล่น VR นะครับก็ถือว่าครบครันครับสำหรับการ์ดตัวนี้ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับตัวการ์ดทีนี้ครับในส่วนของการทดสอบ ซึ่งผมจะให้น้ำหนักในการทดสอบเยอะนิดนึงนะครับการทดสอบเนี่ยผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือการ benchmark แล้วก็การเล่นเกมนะครับ test bed ก่อนหน้านี้ครับผมใช้ i5 6500 กับ FX 8370 ใช่ไหมครับตอนนี้ครับผมเพิ่ม i3 6100 แล้วก็ a8 7670K นี่ก็เท่ากับ System Test Bed เราจะมี 4 ชุดนะครับกับการทดสอบการ์ด 1 ตัวนี่ลองดูครับใครใช้ CPU ตัวไหนก็จับตาดูให้ดีๆ ในส่วนของสเปคของ Test Bed ทั้งหมดนะครับผมจะขึ้นไว้ด้านข้างตอนที่ผมเล่นเกมนะครับก็จดดูได้ครับประมาณนี้เลยอ่ะมาทีนี้ครับเริ่มกันที่ Benchmark กันก่อนเลย เริ่มกันที่ Test Bed ชุดแรกครับเป็น AMD A8 7670K นะครับผมแบ่งกรอบออกมาเป็น 3 กรอบนะครับแต่ละกรอบเนี่ยความละเอียดต่างกันนะครับกรอบแรกเนี่ยเป็น Full HD นะครับกรอบต่อมาเป็น 2K แล้วก็กรอบสุดท้ายเป็น 4K นะครับตอนนี้ครับ frame rate ของ Full HD เนี่ยอยู่ประมาณสัก 50 ปลายๆนะครับจนถึง 60 นะครับส่วน 2K เนี่ยอยู่ประมาณสัก 30 นะครับส่วน 4K เนี่ยอยู่ประมาณ 10 กลางๆนะครับทางด้านล่างครับเป็นคะแนนของการ benchmark เมื่อมันเสร็จแล้วนะครับตัว Full HD เนี่ย 6,590 2K เนี่ย 5,288 ส่วน 4K เนี่ย 3,627 ต่อมาครับ System Test Bed ที่เป็น FX 8370 นะครับกรอบเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ frame rate นะครับ frame rate เนี่ย Full HD อยู่ประมาณสัก 70-80 นะครับส่วน 2K เนี่ยอยู่ประมาณสัก 30 นะครับก็จะมีลงไป 20 ไปปลายบ้างนะครับส่วน 4K เนี่ยอยู่ประมาณสัก 16-17 เฟรมนะครับทางด้านล่างครับคะแนน Full HD เนี่ย 9,707 คะแนนนะครับ 2K เนี่ย 6,665 คะแนน ส่วน 4K ครับ 4,000 กับอีก 5 คะแนน ทีนี้ครับ test bed ของ i3 6100 นะครับตัว frame rate เนี่ยผมอาจจะอ่านไม่ตรงซะทีเดียวนะฮะเพราะว่าเวลากว่าจะอ่านปุ๊บเนี่ยก็ตัวเลขมันเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้ครับ Full HD เนี่ยอยู่ประมาณสัก 80 ไปปลายๆนะครับมี 90 บ้างนะครับเดี๋ยวก็ลดลงมาสัก 70 2K ครับก็อยู่ประมาณสัก 30 กลางๆนะครับส่วน 4K เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10 ปลายๆนะครับมีขึ้นไป 20 บ้างนะครับส่วนด้านล่างครับคะแนน Full HD เนี่ย 9,958 นะครับส่วน 2K เนี่ย 6,854 แล้วก็ 4K 4,173 หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไม i3 ถึงคะแนนสูงกว่า FX นะครับก็ตัวโปรแกรมที่เราใช้อัดเนี่ยมันกิน frame rate ของทาง AMD ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ครับมาในส่วนของ Test Bed ชุดสุดท้ายนะครับ i5 6500 นะครับกรอบเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ Full HD 2K แล้วก็ 4K นะครับ frame rate ครับตอนนี้อยู่ประมาณสัก 90 กว่าๆนะครับมันก็มีช่วงมีขึ้นมีลงนะครับแล้วแต่ Object ของแต่ละซีนที่มันผ่านไปนะครับ 2K เนี่ยอยู่ประมาณสัก 30 กลางๆ ส่วน 4K เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 10 ปลายๆนะครับเนี่ยมัน frame rate มันอาจจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะครับเวลามันปรับเป็น 2K เป็น 4K แล้วเนี่ยตัว Full HD ก็อย่างที่เห็นครับคะแนน 12,520 นะครับ 2K เนี่ย 7,481 นะครับ แล้วก็ 4K 4,300 นะครับ ก็คะแนนไล่ๆกันนะครับ ทีนี้ครับ การทดสอบการเล่นเกมนะครับ ผมก็ยังใช้ GTA 5 อยู่นะครับ เริ่มกันที่ฝั่ง AMD ก่อนเป็น A8 7670 นะครับ Resolution เนี่ยผมเลือกเป็น Full HD นะครับ ที่เหลือปรับสุดหมดทุกอย่าง MXAA เนี่ยเปิดเป็น X8 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า frame rate จะได้ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ เริ่มเลย นี่ครับ frame rate เปิดมาที่ประมาณสัก 30 กว่าๆนะครับ ดูทางด้านมุมซ้ายบนได้เลยนะครับ มีสเปคบอกทุกอย่างนะครับ การกินแรมการ์ดตอนนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 3.1 กิก แรมเครื่อง 4.9 กิกนะครับ กิน GPU เนี่ยน้อยมากนะครับ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ส่วน CPU เนี่ยกินเกือบ 100%นะครับ ตอนนี้ GPU กับ CPU มันไม่สัมพันธ์กันนะครับ frame rate มันเลยดูน้อยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอมันเซ็ตตัวนิดนึง โอ้โหทำเป็นขนมไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ครับบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ panel ของเรานิดนึงนะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็จะมี CPU Mainboard RAM Storage แล้วก็ Power Supply อันนี้คือสิ่งที่เราใช้นะครับ ทางด้านล่างก็คือ Clock Speed นี่แถบด้านบนครับ มันก็จะบอกความละเอียดที่เราใช้ในการทดสอบอยู่นะครับ ทางด้านล่างก็เป็นชื่อเกมอ่ะทีนี้ครับ กลับมาดูในส่วนของ frame rate อีกทีหนึ่งนะครับ frame rate เนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก 40 กว่าๆนะครับ ลงมา 30 ปลายๆบ้างนะครับ แต่การกิน GPU เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ 60-70%แล้วนะครับ CPU เนี่ยกิน 100%นะครับ แรมการ์ดกับแรมเครื่องเนี่ยยังกินเท่าเดิมอยู่นะครับ การเล่นเกมถึงแม้ frame rate มาจะดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังลื่นไหลแบบหน่วงๆนิดๆนะครับนี่อ่ะก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลองดูที่ความละเอียด 2K กันบ้างนะครับ Resolution ครับ เปลี่ยนจาก Full HD มาเป็น 2K นะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมหมด ปรับเป็น Very High นะครับ X8 เราอาจจะไม่ได้เน้นว่าการ์ดจอตัวนี้ได้ frame rate เท่าไหร่สูงสุดนะครับ เล่นที่ความละเอียดเท่าไหร่แล้วก็ดูsmooth เราอัดสุดทุกอย่างนะครับ ถึง System เราไม่สุด แต่เราเลือกซอฟต์แวร์ในการอัดให้มันสุดนะครับอ่ะตอนนี้ครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ 40 กว่านะครับ ก็ค่อนข้างน่าแปลกใจนะครับสำหรับ frame rate ของ 2K สูงกว่า Full HD นะครับ แต่ด้วยความที่ถ้าสังเกตนะครับ การกิน GPU เขาเนี่ยมันสูงขึ้นเกือบ 100%นะครับ 80-90 นะครับ แล้วก็ตัว CPU เนี่ยกินประมาณเกือบเกือบ 100%เหมือนกันนะมีช่วง 100%บ้าง มันก็เลยทำให้ระหว่าง GPU กับ CPU เวลามันทำงานสัมพันธ์กันเนี่ย มันก็สามารถรีด frame rate ได้สูงกว่านะครับ แรมการ์ดครับกินอยู่ประมาณสัก3กิก4กิกประมาณนี้ครับ แล้วก็แรมเครื่องอยู่ที่ประมาณ 5.2 กิกนะครับอ่ะลองดูครับ เดี๋ยวผมเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ลองดูว่า frame rate มันมีขึ้นมีลงมากน้อยแค่ไหน อุณหภูมิการ์ดตอนนี้ครับถึงแม้จะทำงานสูงขึ้นนะครับแต่อุณหภูมิการ์ดเนี่ยก็ยังไม่พ้น 60 นะฮะ ทีนี้ครับความละเอียดสุดท้ายนะครับของ APU ตัวนี้ก็คือ 4K นะครับ 3840 x 2160 นะครับที่เหลือเหมือนเดิมหมดนะครับปรับเป็น Very High แล้วก็ MXAA X8 นะครับหลายๆคนไม่ค่อยเปิดกันเพราะว่า frame rate มันค่อนข้างจะตกนะครับเนี่ยถ้าสมมุติผมปิดไปเนี่ย frame rate เด้งขึ้นมาเนี่ยเท่าตัวเลยนะครับแต่ทรมานมานิดนึงนะครับจะได้เป็นแนวทางในการที่เอาไปใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ frame rate เปิดมานะครับอยู่ที่ประมาณสัก20กว่าๆนะครับ20กลางๆก็มีโดดไปเป็น20ปลายๆบ้าง กิน GPU เนี่ยตอนนี้ 100% นะครับ 99% 100% ประมาณนี้นะครับส่วน CPU เนี่ยก็กินสัก 80-90% เหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้ ตัวภาพเนี่ย มันสามารถประมวลผลได้ดีนะครับ ทีนี้ครับภาพก็อาจจะเห็นว่ามันมีอาการหน่วงอาการกระตุกบ้างนะครับแต่ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ20กว่าเฟรมเนี่ยถือว่าเล่นได้เลยแหละนะครับถ้าอยากให้ frame rate สูงกว่านี้นะครับคุณก็ลองปรับความละเอียดให้มันต่ำกว่านี้หน่อยนึง หรือจริงๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจออย่างผมเนี่ย frame rate จะสูงกว่านี้นะครับตอนนี้ครับกินแรมการ์ดอยู่ประมาณสัก5กิกกว่าๆเกือบๆ6กิกนะครับส่วนแรมเครื่องก็อยู่ประมาณ5กิกปลายๆ 5.7 5.8 อุณหภูมิก็อยู่ที่60องศานะครับ ลองดูครับความละเอียด 4K กับ CPU ตัวนี้นะครับราคา CPU เนี่ยไม่แพงเลยนะครับ ถ้าคุณชอบ frame rate ประมาณนี้คุณ save ได้บานเลยนะ save ค่า CPU เนี่ย ก็มาต่อกันที่ชุดขวัญใจมหาชนฝั่ง AMD นะครับ FX 8370 ตัวนี้ครับเราใช้เป็น test bed ตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะครับใช้คู่กับ i5 6500 มาตลอดนะครับ ก็ค่า preset นะครับให้ดูตามนี้เลยนะครับผมปรับสุดทุกอย่างนะครับ MXAA ก็เปิดนะครับแล้วก็ความละเอียดเริ่มที่ Full HD ก่อน นะครับ ตัว AMD เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าซอฟต์แวร์ที่ผมใช้ในการอัดหน้าจอนะครับ มันค่อนข้างที่จะกินสเปคของ AMD เยอะไปนิดนึงนะครับ frame rate เนี่ยหายไปพอสมควร นะครับตอนนี้ครับ frame rate อยู่ที่ประมาณสัก 60 นะครับเมื่อกี้ตอนช่วงเปิดเนี่ยมี 70-80 บ้างนะครับตอนนี้ก็พอมันเริ่มฉากเริ่มโหลดเข้ามาเยอะๆเนี่ย frame rate ก็ลดลงมาสักอยู่ประมาณสัก60 50 60 ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็การกิน GPU ครับก็กินอยู่ประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกินไม่เต็มนะครับส่วน CPU ครับเรียงกันมาเป็นตับเลยนะครับ CPU 1-8 นะครับก็กินไม่เต็มร้อยนะครับ การเล่นเกมก็ถือว่าค่อนข้าง smooth นะครับ สำหรับ frame rate ระดับ 50-60 นะครับ ใครที่ใช้ CPU ตัวนี้แล้วก็กำลังมองหาการ์ดจอตัวนี้อยู่นะครับน่าจะยิ้มออกนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะ เปลี่ยน CPU หรือว่าไปเล่นตัวการ์ดจอที่มันแรงกว่านี้นะครับนี่ครับระดับประมาณ 50-60 แรมการ์ดกินอยู่ประมาณ 3.6 นะครับแรมเครื่องอยู่ประมาณ 5.3 นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวลองที่ความละเอียด 2K กันบ้าง ตั้งค่า preset เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมก็จะเลื่อนให้ดูเร็วๆนิดนึงนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา Very High ทุกอย่างเลยนะครับทีนี้ครับทางด้านบนเนี่ยผมก็จะบอกความละเอียดไว้อยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ 1440p ก็คือ 2K นั่นเองอ่ะลองดูกันเลยครับ frame rate ครับเปิดมาที่ประมาณสัก 40 ไปปลายๆนะครับมีโดดไปเป็น 50-60 บ้างนะครับการกิน GPU เนี่ยก็อยู่ประมาณเกือบๆ 100% นะครับส่วน CPU เนี่ยกินประมาณสัก 50% เท่านั้นเองนะครับ RAM การ์ดนะครับ RAM การ์ดกินอยู่ 3.9 กิกส่วน RAM เครื่องกินอยู่ 5.2 กิกนะครับอ่ะ ก็ดูต่อไปครับเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ นะครับ frame rate มีขึ้นมีลงครับอย่าไปซีเรียสกับมันดูให้เป็นแนวทางเฉยๆพอ ทีนี้ครับความละเอียดสุดท้ายนะครับทุกอย่างปรับเหมือนกันหมด นะครับถ้าไม่แน่ใจก็ดูด้านบนครับที่เป็นกราฟิกขึ้น 2160p เนี่ยก็คือตัวนี้เป็น 4K แล้วนะครับปรับ Very High FXAA on แล้วก็ MSAA X8 นะครับ ตัวเกมตัวนี้ครับรองรับ DirectX 11 นะครับ อ่ะเริ่มกันเลยครับ frame rate ครับก็อยู่ประมาณสัก 24-25 นะครับมีกระโดดไปเป็น 30 บ้างนะครับ แต่ตัว frame rate เนี่ยอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีเท่ากับภาพที่เห็นนะฮะมันจะมีการตึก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 นิดนึงอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับในความละเอียด 4K แต่ก็ถือว่าเล่นได้นะครับการกิน GPU เนี่ยกิน 100% นะครับส่วน CPU เนี่ยกินอยู่ประมาณสัก 30-40% เท่านั้นเองครับแรมการ์ดเนี่ยกินไปอยู่ประมาณ 5.5 กิก แรมเครื่องเนี่ย 6.9 กิก นะฮะ ก็ถือว่ากินแรมค่อนข้างเยอะ นี่ ทีนี้ครับ ลองดูไปนะครับผมก็เตะต่อยไปเรื่อยเดินไปเรื่อยนะฮะขับรถบ้าง นะ ก็ฉากเนี่ยพยายามจะให้มันเปิดมาใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปครับถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะทดสอบการเล่นเกมที่เป็น Battlefield นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแหละฮะแต่มันใช้เวลาในการถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อพอสมควรนะครับ Product แต่ละตัวเนี่ย มันมีเวลาในการที่เอามาใช้งาน นะครับ ไม่ได้แบบทิ้งไว้ให้เราเป็นเดือนหรือว่า2เดือนนะครับอาจจะวัน2วันหรือว่าเต็มที่อาทิตย์หนึ่งมันก็เลยทำให้ ไม่สามารถทดสอบได้แบบเต็มๆนะครับก็ต้องเลือกเอาว่าเฮ้ยตัวไหนที่มันทดสอบแล้วมันกินสเปคเยอะมันหนักเครื่องมากที่สุดก็จะ test ตัวนั้นเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าตัวนั้นเล่นได้ตัวอื่นเล่นได้หมดนะครับอย่าง Battlefield เนี่ยลองจับดู กินสเปคสู้ GTA 5 ไม่ได้นะครับแต่ภาพเนี่ยสวยกว่าเยอะ นะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวไปลองฝั่ง Intel กันบ้างนะครับเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ ทีนี้ครับตัวล่างของ Intel นะครับ Core i3 ที่สามารถเล่น GTA 5 ในความละเอียด 4K แบบปรับสุดได้นะครับแต่ frame rate อาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับค่า preset ตามนี้เลยนะครับเหมือนกันทุกอย่างผมอัดสุดหมดนะครับ Resolution เราเริ่มที่ Full HD ก่อนอ่ะเริ่มเลยครับ นี่ frame rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 50 ไปปลายจนถึง 60 กลางๆมีโดดไป 90 100 บ้าง ด้วยความที่เกมเนี่ยมันเป็นแบบ Open World นะครับมันก็คือฉากมันเปิดไปเรื่อยๆ frame rate มันก็จะมีการเปลี่ยนนะครับแต่ค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยฮะ นี่การกิน GPU ครับประมาณ 99% นะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แหละนะครับอาจจะมีช่วง100บ้างนะครับส่วนการกิน CPU ครับก็จะมีกิน CPU เกือบ 100% นะครับแล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่เป็น 100% แรมการ์ดครับกินอยู่ 3.1 กิกแล้วก็แรมเครื่องกินอยู่ 5.6 กิกนะครับ เดี๋ยวก็ เล่นให้ดูสักระยะหนึ่งนะฮะก็สังเกตกันดูครับ frame rate อยู่ทางด้านซ้ายมุมบน ครับ รายละเอียดว่าใช้ system อะไรบ้างอยู่ทางขวามือนะครับส่วนสเปคของการ์ดจอเนี่ยก็ยังมีให้อยู่ทางด้านล่างนะครับทางด้านล่างขวา ทีนี้ครับลองเพิ่มความละเอียดกันนะครับมาเล่นกันที่ 2K นะครับส่วนค่า preset เหมือนเดิมหมดนะครับผมก็จะพูดอย่างเงี้ยซ้ำๆนะครับเอาให้เบื่อกันไปข้างนึงเลย นะครับ ก็ preset ถือว่าค่อนข้างหนักหนานะครับสำหรับ CPU ตัว เรียกว่าเล็กเลยก็ได้นะเพราะต่ำกว่านี้ก็น่าจะเป็น Celeron กับเป็นตัว Pentium นะครับซึ่ง2ตัวนั้นเนี่ยผมลองเล่นแล้ว มันไม่สามารถทดลองแบบ 4K แบบปรับแบบสุดๆได้ผมก็เลยตัดทิ้งนะครับก็เหลือเป็น i3 นะครับมาลองดูกันเลยครับ frame rate ครับก็อยู่ช่วงประมาณสัก50นะครับ50ต้นๆนี่ ก็มีอาการรู้สึกแบบหน่วงๆหน่วงๆบ้างนะครับการกิน GPU เนี่ยอยู่ประมาณสัก 99% จนถึง 100% นะครับ ส่วนการกิน CPU เนี่ยมันก็จะลดลงมาอยู่สัก 90-80 นะครับอาจจะมีโดดไปเป็น100บ้างสำหรับ GPU ที่เป็น Core 1นะครับ การกินแรมเครื่องครับอยู่ที่ประมาณสัก 5.9 กิกนะครับมีช่วง 6 กิกบ้าง ส่วนการกินแรมการ์ดครับ 3.9 กิก นะครับ อุณหภูมิการ์ด นะครับอุณหภูมิการ์ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60 องศา max ของเขาแล้วครับตอนทดสอบเนี่ยอยู่ประมาณสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 61 องศา อุณหภูมิห้องเนี่ย 24 องศา ลองดูครับ ลื่นไหมพอใจไหมนะครับ อ่ะสุดท้ายกับ i3 ครับที่ความละเอียด 4K ปรับแบบสุดทุกอย่างนะครับ นี่ ก็ MSAA เนี่ยตัวสำคัญเลยถ้าปิดเนี่ย frame rate พุ่งเป็นร้อยเลยนะ แต่เปิดไปมันก็ดึง frame rate ลงมาพอสมควรนะครับ อย่างอื่นก็เป็น very high หมดนะครับผมก็ตั้งตามนี้ตั้งเหมือนกันเล่นง่ายครับเปลี่ยนแค่ resolution ครับ แล้วก็วัดกันเลยว่าการ์ดจอตัวนี้กับ CPU ตัวไหนที่มันสามารถทำให้เรารู้สึกพอใจได้นะครับอ่ะเริ่มเลยครับ frame rate นะครับอยู่ประมาณสัก20กว่าๆนะครับ26 27ก็ถ้าสมมุติว่าเราไปเห็น ด้วยความละเอียดที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ปรับเหมือนกันทุกอย่างแต่ frame rate เนี่ย ตัวเล็กอาจจะสูงกว่าตัวใหญ่หรือว่าตัวใหญ่อาจจะน้อยกว่าตัวเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมากครับด้วยความที่เกมเนี่ยมันเป็นแบบ Open World นะครับฉากมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ Object มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเน้นดูภาพดีกว่าว่าภาพมัน smooth ไหมนะครับอย่างตัวเนี้ย frame rate เนี่ยอยู่ประมาณสัก 25-26 แต่ผมรู้สึกว่าภาพมันกระตุกแล้วก็หน่วงพอสมควร นะครับการกินแรมเครื่องเนี่ยอยู่ที่6 กิกนะครับกินแรมการ์ดอยู่ที่ 5.9 กิก กิน GPU ครับ 100% ตลอดนะครับส่วน CPU เนี่ยอยู่กลางๆประมาณสัก 50-60% เท่านั้นเอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวทิ้งความไม่ smooth ความกระตุกตึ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 กเอาไว้ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับดูไป นะครับจะเห็นได้ว่าเวลาคนเดินเนี่ยมันจะเหมือนกับเฮ้ยมีเหมือนมีช่วงเฟรมหาย ตึก ตึกตึกแต่มันเล่นได้ครับต่อเนื่องไม่มีปัญหา สมัยก่อนครับการ์ดตัวแรงๆแพงๆเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามาเล่นเกมนี้นะครับกับ CPU ตัวแรงๆสมัยก่อนเหมือนกัน frame rate อาจจะได้ต่ำกว่านี้หรือบางครั้งอาจจะเล่นไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้แหละถ้าคุณอยากให้มัน smooth คุณก็ลดความละเอียดลงนะครับผมทำการทดสอบผมก็อยากจะดูว่าอัดสุดเนี่ย การ์ดเนี่ยมันทำได้เท่าไหร่ นะครับ อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวไปดู i5 กันบ้าง นะครับตัวนี้ยอดนิยมเลยนะครับค่า preset ผมเริ่มจาก Full HD เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเปิดสุดหมด MXAA ก็ X8 นะครับก็อย่างที่เห็นเลยค่อยๆดูไปครับไม่มีการตัดตอนแต่อย่างใด นี่ เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการเล่นเกม frame rate เนี่ยอยู่ประมาณสัก 80 นะครับ 80 ต้นๆนะครับก็อาจจะมีช่วง ขึ้นบ้างลงบ้างนะครับส่วนการกิน GPU เนี่ยอยู่ประมาณสัก 98% นะครับ CPU เนี่ย4 core 4 thread นี่ผมแยกให้เห็นเลยนะครับก็จะมีการกิน CPU 1 2 3 4เนี่ยต่างกันนิดหน่อยนะครับ CPU 4เนี่ยอาจจะกินน้อยนิดนึงนะครับส่วน RAM นะครับ RAM เครื่องเนี่ยกินอยู่ 5.3 RAM การ์ดเนี่ยกินอยู่ 3.1 นะครับ อ่ะทีนี้ครับ ด้วยการที่เราใช้โปรแกรมในการบันทึกหน้าจอนะครับอย่างที่บอกไป มันก็จะมีการทำให้เฟรมมันร่วงบ้างนะครับ แต่ของ ฝั่ง Intel เนี่ยอาจจะร่วงน้อยกว่า AMD หน่อยหนึ่งนะครับ เพราะตัวที่ใช้โปรแกรม Capture หน้าจอเนี่ยมันมีเทคโนโลยีในการ support ของ Intel กับ NVIDIA นะครับ แต่ไม่มีของ AMD แต่มันเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาใช้กันเยอะนะ ผมก็เลยใช้ด้วย เป็นไงครับ ความลื่นโอเคไหม ก็ประมาณนี้ครับ มี frame rate ขึ้นไปประมาณสักเป็นร้อยก็มีนะฮะ ทีนี้ครับมาดู 2K กันบ้างนะครับ ค่า setting ค่า preset เนี่ยทุกอย่างตั้งเหมือนกันหมดนะครับ อัดสุดนะครับ ผมไม่ได้เน้นว่าจะได้ frame rate สูงสุดเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะเน้นว่าเฮ้ย System Test Bed ที่เราใช้กับการ์ดจอตัวนี้เนี่ย ถ้าปรับสุดแล้วเนี่ย frame rate ได้เท่าไหร่นะครับ ก็เผื่อนิดนึงสำหรับใครที่เอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันอาจจะ frame rate อาจจะสูงกว่านี้นะครับ อย่ามาว่าผมว่าเฮ้ยผมกด frame rate นะ ก็ได้ประมาณนี้อ่ะทีนี้เริ่มกันเลยครับ สำหรับ frame rate เนี่ย มันก็อยู่ประมาณสัก 40 จนถึง 50 นะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับ การกิน GPU เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 99% ถึง 100% นะครับ ส่วน CPU เนี่ยกินลดลงมานะครับ ก็สัก 80 70 80 นะครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ซีน ก็ถือว่ากิน CPU ไม่เยอะเท่ากิน GPU กินแรมการ์ดนะครับ อยู่ประมาณสัก 3.9 กิก แรมเครื่องเนี่ยกินมาประมาณ 5 กิกกว่าๆลองดูครับ พอใจไหมกับ System Test Bed ประมาณนี้ เชื่อว่าหลายๆคนใช้อยู่นะ System ตัวนี้ i5 6500 เนี่ย เพราะว่า CPU มันราคาประมาณสัก 6-7 พันบาทแค่นั้นเอง ทีนี้ครับความละเอียดสุดท้ายของ Core i5 6500 นะครับ ก็ค่า preset ตามเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อ่ะไปดูกันเลย นี่ครับ frame rate เปิดมาที่ 24-25 เฟรมนะครับ ก็มีอาการแบบตึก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 นิดนึงเขาเรียกว่าหน่วงนะครับ กิน GPU เนี่ย 100% นะครับ CPU เนี่ยกินมาเหลือประมาณสัก 50% นะครับ ก็ CPU เนี่ยลดลงมานะครับ แต่การกิน RAM เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ กิน RAM การ์ดอยู่ประมาณสัก 6.8 กิกนะครับ กิน RAM เครื่องอยู่ประมาณ 6.5 กิก นี่ ก็แนะนำครับสำหรับใครที่จะเล่นเกมโหดๆอย่าง GTA 5 เนี่ย ก็ RAM เครื่องคุณอัดไปสัก 16 ก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ RAM แพงนิดนึงนะฮะ เป็นไงครับ กับ frame rate ประมาณ 25 เฟรมนะครับ ปรับ Full เอ้ยไม่ใช่ Full HD ปรับเป็น 4K สุดๆเลยนะครับ ความละเอียดสุดๆเนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นการใช้ i7 หรือว่า CPU ที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะลื่นกว่านี้ครับ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับ GTX 1070 Amp Extreme Edition จากทาง Zotac นะครับก็อย่างที่เห็นไปครับ ผมไม่ได้ใช้ CPU ตัวแรงอย่าง i7 ในการรีวิวนะครับใช้ i5 i3 FX A8 CPU บ้านๆครับที่หลายๆ คนใช้งานกันเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าทุกคนปวดหัวเหมือนกันเวลาจะอัปเกรดการ์ดจอสักหนึ่งทีนะครับการ์ดจอ 20,000 30,000 ซื้อมาแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่านะครับซึ่งมาใช้แล้วมันจะคอขวดไหมนะครับซึ่งก็ถ้าใครกลัวนะครับติดตามเว็บไซต์เราดีๆครับผมใช้ CPU 4 ตัวนี้แหละเป็น Test Bed นะครับแล้วก็การ์ดจอค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ ก็กลับมาที่ 1070 อีกครั้งหนึ่งนะครับตัว 1070 ครับกับ CPU 4 ตัวนี้ ถ้าคุณซื้อมาใช้เอง frame rate อาจจะสูงกว่านี้นะครับเพราะอะไรเพราะว่า 1 เลย ผมใช้ทั้งโปรแกรมในการบันทึกหน้าจอ แล้วก็ตัวนับ frame rate ซึ่งโปรแกรมบันทึกหน้าจอเนี่ยผมใช้ Action Mirillis เอ้ยไม่ใช่สิ Mirillis Action นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างกิน frame rate นะครับใครบอกไม่กินผมลองแล้วนะครับถ้าคุณปิดหรือคุณไม่ใช้ Intel เนี่ย frame rate จะกลับมาสัก 10 เฟรมได้นะครับส่วน AMD เนี่ย10 กว่าเฟรมนะครับค่อนข้างน่าสงสารสำหรับใครที่ใช้ AMD แล้วมองว่าเฮ้ย frame rate หายหรือว่าคะแนนมันน้อย ในการใช้งานจริงครับไม่ว่าจะ i5 หรือ FX เนี่ยประสิทธิภาพไม่ค่อยต่างกัน i3 กับ A8 ก็เหมือนกันนะครับก็ลองครับถ้าคุณใช้ CPU พวกนี้อยู่ ไม่ต้องเปลี่ยน CPU ครับเปลี่ยนการ์ดจอตัวเดียวนะครับเผื่อหลายๆคนแบบเฮ้ยคอขวดไหมคุณลองเทียบกับการ์ดจอตัวที่คุณคิดว่ามันไม่ขวดแล้วกัน frame rate ได้เท่านี้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เท่านี้ก็ลงทุนไปเลยครับครั้งเดียว แล้วครั้งหน้าจะอัปเกรด CPU อีกก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเดว่านะครับที่ส่งการ์ดจอตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับอีกนิดนึงการ์ดจอตัวนี้ราคา 17,000นะครับส่วนสปอนเซอร์ผู้น่ารักก็ต้องขอขอบคุณเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Gigabyte แล้วก็ ASUS แล้วก็ Deva เองนะครับ ก็สนับสนุนรายการของเรานะครับ รวมถึงคนดูทุกท่านด้วยครับ ทุกคนนะครับทุกคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านหมดแล้วก็พยายามตอบกลับไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้ากระทู้เก่าๆหรือว่าเป็นวิดีโอเก่าๆเนี่ยถ้าไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พยายามรอดูครับ โพสต์ปุ๊บคอมเมนต์มาแน่นอนครับ ผมตอบแน่นอนนะครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ